เอาละครับหนึ่งตัวครับ หนึ่งปล่อยก่อน อ่าน่าจะใหญ่น่าจะใหญ่
น่าจะไม่ใช่ใหญ่ น่าจะไม่เล็กน่าจะไม่ใหญ่
มันจะใหญ่ อ่า น่าจะใหญ่
น่าจะว่าเทียมว่าเทียมกว่านี้เลย
ฮะ
เขาน่ะวะ
อะไรนะ บอลนั่นเนาะ อืมฮาวะ เอาละครับเอาละครับ เต้ยังเพิ่งดีใจนะ แต่กูไม่ติดมึงยังโดนสามสิบวันเหมือนเดิม เยี่ยมหมดแล้วไหมนั่ง
มาเลยอยู่ที่ไหนวะ ไม่แน่อยู่
มามาแล้วมาแล้วเอาเอาเอา จะเติมไหม
เธอมาเธอมา
ไหนมองเห็นเหรอ
ช่วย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 ได้ไหม นี่ต้องไปมาเออ
กินไหม
หนักมาข้าวคนนั่น
หน่วยไว้หน่วยไว้หน่วย ดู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 ตามมันด้วยซะตามมัน
อันนั้นโอ้ยโยนคนครับโอ้ยโยนคนน้ำ
ไปก่อน
โอเคมานี่ขึ้นมาก่อน
มวยแล้ว
โ
โอ้ยมาแล้วครับ อ่ามาแล้วครับโอ้ยเก๋ามัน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 
อีกตรงไกลวะ
โอ้ย
โอ้ยลามเลย
โอ้โหตัวนี้มันได้เลย
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องเกินนั่นแหละ รถเลย
แล้วเปลี่ยนไม่นอนแล้วเว้ย
เอาละเว้ยตัวนี้
เก๋าอะไรนะครับ เก๋ามัน
เก๋ามันเก๋ามัน
โลละสามร้อย มึงไม่กินนะเห็ดไหมไม่ทำงานนะกูส่งกลับออสเตรเลียเลยมึงเดี๋ยวจ้ะ